สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรู้ก่อนรวยกว่ารอบเย็นนะคะ
สวัสดีครับ
พบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วงเวลา 17:05 น.จนถึง 17:30 น.วันนี้อยู่กับดิฉันทองเนื้อเก้าคำพิมพ์ อาจารย์ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์นะคะ และคุณบุญชัยเกียรติ
หลังจบรายการนะแต่ทีนี้หลังจากศาสตร์กันจบแล้วพรุ่งนี้กลับสู่โลกของความเป็นจริงนะฮะตลาดหุ้นเปิดทำการนะฮะ
ใช่แล้ว ค่ะ
ผมก็เอาหุ้นปันผลเนี่ยมาแจกนะฮะ
อืม
แนะนำว่ามีตัวเด่นๆคราวนี้ข้ามช็อตไปนู่นนะฮะ ต้นเดือนพฤษภาคมทำไมเอาหุ้นที่จะขึ้นเครื่องหมาย XD นั่นต้นเดือนพฤษภาคมเอามาไวนักนะก็เหมือนที่เล่าให้ฟังช่วงที่ผ่านมาว่าไปซื้อเย็นวันนี้วันพรุ่งนี้
อืม
XD เนี่ยมักไม่มีอะไรฟรีนะฮะ
ไม่ได้ค่ะ
ราคามักจะแพงเพราะฉะนั้นเตรียมการไว้ว่าไปก็ไม่นานนะเนี่ยนับไปก็ประมาณแค่2 สัปดาห์เองนะครับไปดูหุ้นที่จะมีการขึ้นเครื่องหมาย
อืม
XD แล้วก็จ่ายปันผลในต้นเดือนพฤษภาคมนะครับไปถึงกลางพฤษภาคมเลยก็แล้วกันนะครับหลักทรัพย์แรกนี่อยู่ในช่วงวันที่2พฤษภาคมนะครับที่ เด่นๆตามลำดับเลยเนี่ยนะครับก็จะมีหุ้น 2S นะชื่อนี้ก็มีนะฮะ 2S หลักทรัพย์ต่อไปก็ตัว AKP นะครับ แล้วก็ตัว Beauty Beauty นี่ก็ถือว่าเป็นหลักทรัพย์ที่มีการจ่ายปันผลเด่นตัวหนึ่งนะครับงวดนี้35ตังค์ต่อหุ้นนะครับตัวต่อไปเป็น KWC นะครับจ่ายปันผลถึง5.50 บาทต่อหุ้นนะฮะในวันที่2พฤษภาคมเช่นเดียวกัน แล้วก็ L&E นะครับนี่ก็ทำธุรกิจพวก
อืม
ไฟฮะ
ค่ะ
หลอดไฟเนี่ยนะปันผลงวดนี้เป็นทั้งหุ้นนะฮะแล้วก็เป็นในส่วนของเงินสดปันผลในส่วนของ หุ้นเนี่ย 3.5 หุ้นเดิมนะแจกไปเลย1หุ้นใหม่แล้วก็ในส่วนของเงินสดเนี่ย5ตังค์ต่อหุ้นในงวดนี้มาลีนะครับผลไม้กับป๋องในงวดนี้55ตังค์ต่อหุ้นนะครับแล้วก็ถัดไปก็เป็นมติก็คือตัวหนังสือพิมพ์มติชนนะฮะ40ตังค์ต่อหุ้นในงวดนี้แล้วก็ในส่วนของ
ค่ะ
PM นะ31ตังค์ต่อหุ้นแล้วก็ 3P นะ PPP นะฮะงวดนี้ก็5ตังค์ต่อหุ้น ไปตัวต่อไปนะครับตัว PT 25ตังค์ต่อหุ้นนะครับแล้วก็ตัว SC นะคนไหมฮะ
ค่ะ SC SC
SC Park ฮะ
อ่า
ของ
<laughs> CSS ค่ะ
อดีตนายก็ไม่ใช่ของอดีตของนายกปูเนี่ยนะ
ค่ะ
งวดนี้12ตังค์ต่อหุ้นนะครับXD วันที่2เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เซียบโก้10ตังค์ต่อหุ้นแล้วก็ยังมีจ่ายปันผล12หุ้นเดิมนะแจกไป1หุ้นใหม่ในงวดนี้ หลักทรัพย์ต่อไปนะครับเป็นอันนี้ เป็นตัวเสนานะฮะแล้วก็ถัดไป SMM นะสามมิตรนะครับ SST นะ SVI นะฮะปันผลงวดนี้8ตังค์ต่องวดนะครับ TC แล้วก็ทิปก็คือตัว ทิพยประกันภัยนะฮะงวดนี้4บาท50 ตังค์นะฮะ TNPC ในงวดนี้เนี่ยจ่ายเป็นเงินสดด้วยแล้วก็จ่ายเป็นในส่วนของหุ้นโรงพยาบาลวิภาวดีนะครับงวดนี้25
ค่ะ
ตังค์ต่อหุ้นนะครับ
อืม
XD วันที่2นะทีนี้ก็ข้ามช็อตไปใน ส่วนของสัปดาห์ถัดไปนะครับเป็นต้นเดือน พฤษภาคมเช่นเดียวกันในวันที่5นะที่มีการขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่5นี่โอ้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
FE FMT GYT ฮะคนลืมไปเลยว่ามีหุ้นตัวนี้อยู่ในตลาดกุ๊ดเยีย
อืม อื
ยางรถยนต์กุ๊ดเยีย
ม อืมอืมค่ะ
แต่ว่าเป็นหุ้นปันผลจริงๆนะฮะคือคนซื้อไว้แต่หวังปันผลงวดนี้20 บาทนะ
อ๋อ
20 บาทนะครับถ้าใครไม่อยากพลาดหุ้นปันผลตัวนี้นะฮะXD
ค่ะ
วันที่5นะฮะ แล้วก็ถัดไป IHL นะครับ ปันผล XD ในงวดนี้วันที่5เช่นเดียวกันนะครับถัดไปก็ IVL นะครับ IVL นี่ก็ปันผลงวดนี้14 ตังค์นะครับแล้วก็ถัดไปในวันที่5เช่นเดียวกันนะครับ M ชื่อ M เฉยๆเนี่ยนะแต่เป็นหุ้นที่ค่อนข้างจะโดดเด่นในระยะหลังนะตัว
ค่ะ อืม
MC ตัว New Noble นะ แล้วก็มี PDI ผาแดงบางกอกโพสต์นะในวันที่5เช่นเดียวกันนะครับถัดไปวันที่5ก็มีไซแมทนะนี่จ่ายปันผลเป็นหุ้นด้วยนะ10หุ้นเดิมนะเอาไปเลย1หุ้นใหม่นะฮะ
ค่ะ อืม
จ่ายปันผลในวันนี้แล้วก็ ตัว SMIT นะฮะอันที่5เช่นเดียวกันโซล่านะในส่วนของพลังงานทางเลือกนะครับงวดนี้50งวดนี้5ตังค์ต่อหุ้นตัวทีนะฮะ แล้วก็มีตัวสยามซินเทคหรือว่าซินเทคในวันที่5นะครับ TMC UIC UChem ตัว VNT WHA เป็นหุ้นร้อนตัวหนึ่งในระยะหลังๆวันนี้นะครับจ่ายปันผลเป็นทั้งเงินสด71ตังค์ต่อหุ้นแล้วก็
ค่ะ
จ่ายปันผลเป็นหุ้นด้วยนะฮะ10หุ้นเดิมเอาไปเลย1หุ้นใหม่ XD วันที่5วันที่7นะในส่วนของตัว WHA นะครับถัดไปเป็นงวดของวันที่7นะครับมีตัว AGE นะในส่วนของพลังงานบริสุทธิ์นะฮะปันผลเป็นหุ้นด้วยเป็นเงินสดด้วย AMC AP Property นะในวันที่7นะครับแล้วก็
อืม
CEN โชติ CK ชอกันช่างนะครับปันผลเป็นหุ้นด้วยแล้วก็เป็นเงินสดด้วยแต่ว่า40หุ้นเดิมเอาไปเลย1หุ้นใหม่นะครับหุ้นมิลในวันที่7นะครับแล้วก็ตัว Pre-Build นะกลุ่มทางด้านรับเหมาก่อสร้างนะครับ SCB LIF ก็คือตัว ประกันภัยไทยพาณิชย์นะฮะหลักทรัพย์นี้นี่โอ้ปันผลเยอะเลยนะครับล้นๆเลยนะ35
อืม
บาทต่อหุ้นนะครับสำหรับตัว SCB Life นะครับ แล้วก็วันที่ 7 เช่นเดียวกันนะครับ ตัวสีไทยนะ สีไทยงวดนี้ 1 บาทเต็มๆต่อหุ้นนะครับ แล้วก็ SSSC นะหรือว่า หลักทรัพย์นี้ก็ปันผลไป3บาท80 ตังค์ต่อหุ้นในวันที่ 7 นะ UBIS ในวันที่ 7 เช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้ไปดูตัวท้ายๆตารางกันแล้วนะครับ ในวันที่ 8 นะ ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนพฤษภาคมนะครับ มี AJD นะGL SAM นะ TFD ไทยพัฒนาโรงงานนะครับ TRU ไทยรุ่งยูเนียนคาร์นะครับ ปันผลเป็นได้เงินสดนะ 20 ตังค์ต่อหุ้น
อืม
แล้วก็แจกเป็นในส่วนของหุ้นด้วยนะฮะ5หุ้นเดิมเอาไปเลย 1 หุ้นใหม่นะ XD ในวันที่ 8 พฤษภาคมนะครับ แล้วก็หุ้น A นะ ตัว A นี่ก็3ตังค์ต่อหุ้น แล้วก็ ตัวนี้ถือได้ว่าเป็นหุ้นเด่นตัวหนึ่งนะที่ผมเคยแนะนำท่านนักลงทุนในช่วงที่ผ่านมาวันที่
ค่ะ
9 นะ BWG นะ Better World Green นะ
อืม อื ม
ปันผลงวดนี้เนี่ย11 ตังค์ต่อหุ้นนะครับ แล้วก็มี STA สีตังอโกนะฮะซึ่งกลับมาเป็นหุ้น
ค่ะ
turnaround ค่อนข้างจะโดดเด่นหลักทรัพย์หนึ่งในส่วนของผลการงานในงวดปี
อืม
56 เนี่ยนะครับ 65 ตังค์ต่อหุ้น ปิดท้ายด้วย BLA นะกรุงเทพประกันภัย
ค่ะ
51 ตังค์ต่อหุ้น นี่ก็เป็นหุ้นที่จะมีการขึ้นเครื่องหมาย XD นะครับในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม แล้วก็หลังจาก ผ่านประมาณสักกลางเดือนพฤษภาคมก็
อืมค่ะ
วายแล้วตลาดวายฤดูการจ่ายปันผลวาย
ไม่มีแล้ว อืม
หลังการขึ้นเครื่องหมาย XD เนี่ยหุ้นก็มักจะลงนะเพราะว่า
ค่ะ
มันไม่มีแรงจูงใจที่ว่าคนมาซื้อแล้วได้เงินปันผล
อา
เลยเกิดคำคำหนึ่งที่เรียกว่า sell in May
อ๋อ
ขายหุ้นในเดือนพฤษภาคมนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่กลัวว่าแบบโอ้หุ้นมันจะขึ้นได้มากได้น้อยได้นานขนาดไหน
ค่ะ อืมๆ
โดยปกติเขาไปขายกันประมาณหลังฤดูการตัวเทศกาล XD โน่นแหละฮะหลังกลางเดือนพฤษภาคมนั่นแหละครับ
ค่ะ นะคะก็เป็นการวิเคราะห์ถึงภาพรวมของเดือนพฤษภาคมด้วยนะคะว่าน่าจะมีการปรับตัวลดลงนะคะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วงต่อไปค่ะคุณบุญชัยวันนี้จะมาพูดถึงวิธีการลดต้นทุนของการลงทุน
ครับ ครับ ครับ
ด้วยเทคนิคที่ว่าจะเป็นการเฉลี่ยต้นทุนแต่ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะติดตามในช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
ครับ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you
คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น
further than I can see.
คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้การบินไทย A380
ค่ะช่วง Way to Well นะคะเรากลับมาพูดคุยกับคุณบุญชัยจากบลจ.ธนชาตนะคะถึงการลดต้นทุนการลงทุนด้วยการเฉลี่ยต้นทุนนี้มันเป็นอย่างไรคะคุณบุญชัยคะ
ครับ ครับ จริงๆเมื่อบ่ายเราพูดถึง asset allocation คือการจัดพอร์ตไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็มีเทคนิคอีกตัวหนึ่งซึ่งจะใช้ในการลงทุนที่ดีนะครับ ก็คือการเฉลี่ยต้นทุนนะครับ
อืม
เดี๋ยวลองดู SET Index กันนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
จริงๆ อันนี้มันมาจากหลักพื้นฐานของการลงทุนที่ผู้ลงทุนโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ มักจะอยากซื้อ ของถูก
ได้อยาก
อืม
นะครับ
ซื้อถูกขายแพงอ่ะ
แล้วก็พยายามอยาก
แน่นอน
ธรรมชาติ
จะขายในจังหวะที่ตัวเองคิดว่าแพงที่สุด
ค่ะ
ครับ
ก็คือผู้ลงทุนเนี่ยจะพยายามหาจังหวะในการลงทุน
อืม
ค่ะ
นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องเรียนว่าในโลกการลงทุนเนี่ยการหาจังหวะการลงทุนเนี่ย เป็นไปได้ยากนะครับ อันนี้เรายกตัวอย่างเราเอา
อืม
SET Index ของไทยมาให้ดูตั้งแต่ปี 09 จนถึงเดือนมีนาคมของปีนี้นะครับ
ค่ะ
อันนี้เราเห็นกันบ่อยๆ จนคุ้นหน้าคุ้นตานะครับ
ครับ
ถ้าจะบอกว่าหลักข้อนี้จะบอกว่าเรามองอดีตเนี่ยเรามองง่าย เราเห็นชัด
อืม
ว่าถ้าเราซื้อมาตอน
ซื้อตอนถูกขายตอนแพงนะ
ต้นปี 09 ใช่ไหมครับ ถ้าเราถือว่าจนถึงทุกวันนี้เนี่ยเราคงกำไรสัก 200-300%ไปแล้ว
รวยค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับหรือ
แต่เรื่องจริงเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นคุณ
มันไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ
บุญชัยไปติดเอาไว้1,650เมื่อกลางปีที่แล้วเลยเยอะ
ค่ะ
หรืออย่างจากถ้าเราดูกราฟในปี
เลย
13 เนี่ยนะครับ
อ่า
ค่ะ
ถ้าเราไปขายเอาตอนไตรมาส 2 ของปีที่แล้วเนี่ย
อ่า
ป่านนี้เราคง
รวยครับรวยครับ
ได้กำไรพอสมควรเรา
แต่
อืม
ไม่ขาดทุนใช่ไหมครับ
เรื่องจริงอีกเรื่องหนึ่งครับ
อันนี้คำถามก็คือว่า
ค่ะ
เราก็ไม่ทราบว่าพรุ่งนี้เปิดทำการเนี่ย
อ่า
ตลาดหุ้นจะเป็นยังไงใช่ไหม่เรามองข้างหน้าเรามองไม่เห็น
ใช ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารอจังหวะหรือว่าจับจังหวะว่าอ่ะรอจนกระทั่ง index ไหลลงมาถึง 1,300 เราอาจจะไม่มีวันนั้นเลยก็ได้
อืม
อืม
นะครับ
อืม
หรืออาจจะขึ้นไป1,300แล้วลงมา
ค่ะ
1,200กว่าก็ได้ อันนี้เราไม่สามารถที่จะคาดเดาได้ เพราะฉะนั้นการลงทุนที่เขาใช้กันในสากลนะครับ
อืม
ก็คือว่า เราลองเฉลี่ยหรือซื้อมันไปเรื่อยๆ หรือแบ่งซื้อความหมายจะเหมือน
อืม
อืม
กัน นะครับ
ค่ะ
ผมลองทำตัวเลขมาให้ท่านผู้ลงทุนดูนะครับ ว่าสมมุติเราดู การลงทุนตั้งแต่ปี 09 ถึงปี 14 เดือนมีนาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราเฉลี่ยซื้อทุกวันที่ 25 ของทุกเดือนนะ
ฮะ
อืม
คือซื้อทุกวันที่ 25 ของทุกเดือน
เอาว่าเงินเดือนออกอะ
ค่ะ เหมือนเงินเดือน
ครับผม
เงินเดือนออกหักซื้อไปเลยฮะ
ออกเออ
ต้นทุนเราถ้าเราคิดเป็น index คือเราซื้อ index นะครับ จะอยู่ที่1,000กับ 37.12
ค่ะ อือฮึ
1,337
คือ SET Index คือสมมติถ้าเราซื้อ
ฮะ
SET Index วันที่ 25 ของทุกเดือน
อืม ก็ได้กำไรประมาณสักเกือบ400จุดอะ
อันนี้คือ
อืม
โดยประมาณ
1,000กับ37 แต่ถ้าเราซื้อ
ใช่ไหมฮะ อืม
ณสิ้นปี
ค่ะ
คือปีหนึ่งซื้อครั้งเดียว
อืม
อ่ะ
นะฮะอันนี้เราเปรียบเทียบกับปีหนึ่งซื้อ 12 ครั้ง
ปีละหนปีละหน
กับปีหนึ่งซื้อครั้งเดียว
อืม
อ่ะ
ซึ่งปกติแล้วผู้ลงทุน RMF LTF ก็จะเป็นแบบนี้กันซะเยอะ
ค่ะ
อ่ะมาซื้อตอนสิ้นปี
นะครับ ครับถ้าเราซื้อ เฉลี่ยณสิ้นปีคือซื้อปีละครั้งเนี่ยต้นทุนเราคือ
อ่ะแพงขึ้นมา
อืมแพงกว่า
1,143 อันนี้ แค่วิธีการซื้อที่แตกต่างกัน
อื
ค่ะ
นะครับจากที่เราซื้อทุกเดือนทุกวันที่25
ม
กับเราซื้อแค่ปีละหนึ่งครั้งณวัน
ครับ
อืม
สิ้นปี
ค่ะ
อืม
ซึ่งเป็นการปฏิบัติของผู้ลงทุนในการซื้อ RMF แล้วก็ LTF นะครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าจะพบว่าต้นทุนเนี่ยใน 5 ปีเนี่ย ก็ทำให้เรา ถูกลงถึง 100 จุดหรือ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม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 
อ๋อค่ะ
นะครับอันนี้คือการซื้อเฉลี่ยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ถ้าเราลองดูในตารางข้างล่างซึ่งละเอียดอีกนิดนึงนะครับอันนี้ย้อนหลังให้ดู 7 ปีในแต่ละปีเลยเนี่ยอาจจะมีผู้ลงทุนสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเราซื้อเฉลี่ยทุกๆเดือนเนี่ย มันจะถูกกว่า
อืม
ซื้อณสิ้นปีไหม
ค่ะ
ฮะ
ใน 7 ปีคือ 2007 ถึง 2013 นี้นะครับ
อืม
จะมีปี 2 ปีที่การซื้อเฉลี่ยทุกเดือนเนี่ยแพงกว่า
อืม
การซื้อณสิ้นปีนะครับ
อืม
ครับ
อย่างปี 08 เราก็ทราบเป็นปีที่เกิด Hamburger Crisis
ครับ
ค่ะ
การซื้อเฉลี่ยทุกเดือนวันที่ 25 เนี่ยเราจะได้ต้นทุนประมาณ 682 จุด
ฮะ
แต่ว่าถ้าซื้อสิ้นปีเนี่ย 449
อื
อืม
นะจะเห็นว่ามัน
ม
คือปีนั้นหุ้นมันตกไง
การซื้อ
แตกต่าง
อันนั้นเป็นปีพิเศษ
เรื่องของเรื่องอ่ะ ครับ
ค่ะ
นะครับและอีกปีหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือปี 2011 นะครับขอโทษฮะ
อืม
ปี
ครับ
2011 ครับนะฮะ
อา
ฮะ
ก็คือเฉลี่ยทุกเดือนเนี่ย
สอง ค่ะ
ฮะ
1,018 นะครับอ๋อแต่ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกัน
โทษปี
อืม
ฮะฮะ
2013 คือปีที่ผ่านมานะครับเฉลี่ยทุกเดือนเนี่ย
ค่ะ
ครับ
1,455 นะครับแต่ว่าณสิ้นปีเนี่ยถ้าซื้อณสิ้นปี 1,298
ครับบังเอิญ
แล้ว
อืม
ว่าปี2013เนี่ยหุ้นขึ้นไปพีคกลางปี
ใช่ครับ
อืม
เสร็จแล้วก็ช่วง
แล้วก็ตกมาเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้น
กลางปีลงมาตลอด
อืม
ในภาพอันนี้ใน
ฮะ
7 ปีเนี่ย
ค่ะ
ก็จะพบว่า 2 ปีเนี่ยการเฉลี่ยซื้อทุกเดือนเนี่ยอาจจะแพงกว่า
อืม
อืม
การซื้อครั้งเดียวนะสิ้นปี
แต่แค่2 ปีเองนะ
2 ปี
ครับ
ใน7 ปี
แล้ว เป็นปีพิเศษ
ฮะเป็นปีพิเศษ
คือเป็นปีที่ตลาดหุ้นเนี่ยได้รับผลกระทบจาก
อืม
ครับ
ทั้ง
อืมอืม
Hamburger Crisis แล้วก็ปี
ค่ะ
13 ซึ่งปีที่แล้วตลาดหุ้นไทยนะตอนไตรมาส 3-4 เนี่ยก็จะตกลงมาค่อนข้างเยอะจากปัญหาการเมืองภายในประเทศ
ฮะ ครับแต่5
อืม
ใน 7 ปีเนี่ยซื้อเฉลี่ยทุกเดือน
ก็จะดีกว่า
ถูกกว่า
ต้นทุนดีกว่า
เพราะฉะนั้นถ้าเรามองการลงทุนใน
อืม
หุ้นหรือว่าการลงทุนระยะยาวเนี่ยนะครับในระยะยาวเนี่ยเฉลี่ยต้นทุนแล้วการค่อยๆเฉลี่ยซื้อ
อืม
จะได้ต้นทุนที่ถูกกว่าการที่เราหาจังหวะหรือเราซื้อเพียงครั้งเดียวนะปีละครั้ง
อืม ซึ่งก็มักจะเป็นพฤติกรรมของ
อืม
ผู้ลงทุนโดยทั่วไป
ผู้ลงทุนโดยเฉพาะมนุษย์เงินเดือนพูดง่ายๆเอาไปเคลมภาษีเนี่ยซื้อ LTF ตอนปลายปี
ใช่ครับ ครับ ครับตอนนี้ถามว่าแล้วถ้าเราสนใจจะลงทุนแบบ
อืม
อืม
เฉลี่ยทุกเดือนเนี่ยนะครับทางบริษัทการลงทุนหรือบลจ.นี่มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่ช่วยท่านได้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะครับก็ต้องเรียนว่าในปัจจุบันเนี่ยเรามีระบบที่เราเรียกว่า saving plan คือท่านสามารถที่จะ
ฮะ
เฉลี่ยซื้อเป็นทุกๆเดือนนะครับท่านก็ระบุวัน
อืม
อืม
ที่ท่านอยากจะซื้อได้เช่นเป็นวันที่1ของทุกเดือนวันที่5วันที่25อันนี้เราเลือกได้
ค่ะ
หรือจะเป็นเฉลี่ยทุก3เดือนก็ได้
อืม
นะครับอันนี้อย่างของบลจ.ธนชาตเรามีระบบอันนี้อยู่
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ทำให้ท่านสะดวกทั้ง
อืม
คือพูดง่ายๆเหมือนหักค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
สำหรับคนที่ไม่เคยลงทุนเนี่ยนึกว่าเออก็
อืม
ก็ไปเปิดบัญชีนี้ไว้
เป็นประจำ
ใช่
แล้วก็
ทุกวันที่เท่าไหร่
แล้วก็ตัดจาก
อืม ครับ
บัญชีที่อ้างถึงนะครับ
ครับ
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็จะช่วยในแง่ว่าเราไม่ต้องใช้เงินก้อนเดียวในการเอามาซื้อนะตอนสิ้นปีหรือซื้อครั้งเดียวในแต่ละปี
อื ม
ค่ะ
นะครับแล้วก็สุดท้ายคือถ้าเราสะสมการลงทุนไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็ทราบอยู่แล้วว่าการลงทุนระยะยาวเนี่ยผลตอบแทนมันก็จะดีกว่า
อืม
สูงค่ะ
ครับ
สั้นๆนะครับ
ก็จะเจออย่างนี้คุณบุญชัยที่ผมมักจะเจอโอ้ไม่มีเงินเหลือ
ครับ ครับ
ไม่มีเงินเหลือจะไปลงทุนไปอะไรหรอกนะเอาว่าหลังอยากใช้ครบเหลือเท่าไหร่นี่
เออตัด
ครับ
ถึงจะไปลงทุน
อันนี้จริงๆก็ทำได้แต่ว่าต้องเรียนว่าอย่างสมมติว่าเราอยากจะซื้อ
ฮะ
RMF LTF ปีละ120,000
อืม
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราลงทุนครั้งเดียวก็ต้องใช้เงิน120,000 ใช่ไหมครับ
อ่า
อืม
แต่
ยิ่งหายากแล้วตอนนั้น
ครับถ้าเราแบ่งเป็นทีละเดือนเดือนละ 10,000 บาท
ค่ะ
เออ
นะครับก็มันก็เป็นอะไรซึ่งยังไม่กระทบค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนมากนัก
อ๋อ ครับครับครับ
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องเรียนว่ามีบริการที่จะช่วยท่านผู้ลงทุนได้ว่าเราจะทยอยลงทุนยังไง
ครับ
นะครับซึ่งจะช่วยลดต้นทุนท่านได้ค่อนข้างเยอะนะครับอีกโครงการหนึ่งที่เป็นโครงการที่จะช่วยให้
ค่ะ
ผู้ลงทุนสามารถที่ลงทุนแบบเฉลี่ยต้นทุนได้ก็คือโครงการสานฝันเริ่มต้นด้วย1,000 บาทของสำนักงานกลต.
อ๋อ
นะครับอันนี้ก็เป็น แนวคิดที่ต้องเรียนว่ายอดเยี่ยมนะครับเพราะว่าจะช่วยให้ผู้ลงทุนเนี่ยทยอยสะสมการลงทุนเนี่ยอย่างค่อยเป็นค่อยไป
ครับ ครับ
ค่ะ
นะฮะโดยเริ่มต้นด้วยเงินเพียง1,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับบลจ.ธนชาตเองเนี่ยเราก็ร่วม
อืม
เข้าไปในโครงการด้วย2กองทุนที่เราคิดว่าเหมาะสมกับผู้ลงทุน
กองอะไรบ้างฮะ
ที่
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นกองทุนที่ลงทุนในหุ้นมีความผันผวนน้อยกว่าตลาดโดยรวม
อืม ครับ
นะครับแล้วก็กองทุน เสถียรทรัพย์ปันผลซึ่งเป็นกองทุนผสม
ครับ
ระหว่างตราสารหนี้และตราสารทุน
อืม
อืม
นะครับด้วย
ค่ะ
อืมอืม
วิธีการทั้งสองแบบง่ายๆเนี่ยนะครับ
อืม ฮะ
ก็จะทำให้ผู้ลงทุนเนี่ยสามารถ เข้าถึงหลักการลงทุนอีกข้อหนึ่งซึ่งเป็นหลักสำคัญก็คือค่อยๆเฉลี่ยนะ
ค่ะ
อืม
ครับค่อยๆทยอยลงทุน
อืม ค่ะ
อย่าลงทุนเพียงครั้งเดียวเพราะว่า
อืม
ในโลกความเป็นจริงนี้เราจับจังหวะการลงทุนไม่ได้
ฮะ
อืม
นะครับ
ค่ะก็เป็นเหมือนการวางแผนการลงทุนมากกว่านะคะ
นี่ก็อยากถามคุณก้าวถามท่านผู้ชมที่นั่งดูอยู่เวลานี้แหละถามกันตรงๆเนี่ยเดือนละพันเนี่ย
อืม ค่ะ
ครับ
เอามาลงทุนเนี่ยมีไหมอย่าตอบนะว่าไม่มีอ่ะอย่าตอบนะ
อา นั่นน่ะ <laughs> แหม
โอ้แทงหวยนี่ เดือนหนึ่งสองงวดนะผมว่าไม่อยู่อ่ะโอ้
เยอะกว่านั้น
อย่าว่าแต่พันแล้วหลายๆคนโอ้แทงกันเป็นหมื่น
จริงๆผมยัง
เออ
นะ
กองทุนที่เราได้รับรางวัล Morning Star
ค่ะ
ฮะฮะฮะ
นะครับปี 14 ปีในปีนี้นะครับอย่างเพิ่มพูนทรัพย์ปันผลเนี่ย
ครับ อืม
เป็นกองทุนอายุ 20 ปี
ฮะ
มาแล้วนะครับ
อืม
ฮะ
สมมุติว่าลงทุนเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยด้วยเงินเพียง 1,000 บาทเนี่ย
ฮะ
อืม
ณตอนนี้มัน 5 เท่า
โอ
หมายถึงว่าทุกเดือน้ใช่ไหม
มันไม่ฮะถ้าลงทุนครั้งแค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
อ๋อเหรอ
มัน5เท่านะถ้า
ฮะ
อือฮึ
ลองคิดดูถ้าเราทยอยลงทุนไปเรื่อยๆเนี่ยมัน
ทยอย
ฮะฮะฮะ
จะมากกว่า 5 เท่า
อาจจะเพิ่มมากกว่านั้น
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
อืม
นะจะเห็นว่าการลงทุนระยะยาวๆเนี่ย
อืม
สำหรับผู้ลงทุนแล้วเนี่ยมันทำให้เงินของเรานี่งอกเงยได้นะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าต้องย้ำว่าต้องยาวจริงๆ
ต้องยาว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 ในความหมายคุณบุญชัยของ
อา
fund manager นี่คือกี่ปี
จริงๆแล้วก็คือ 5-10 ปีนะครับ
อ๋
5 ถึง 10 ปี
ครับ
อ
นะฮะ
จริงในต่างประเทศเนี่ยต้องเป็น10
ค่ะ
ปีเลย
โอ้โฮ
ฮะ
นะครับ
ที่จริงก็ว่าไปก็ไม่นานนะ
ไม่นานครับ
อืม
สมมติว่าเอาลูกเกิดวันนี้เอา
ไม่นาน ครับ
ซื้อไว้ให้ลูกเงี้ย
ครับ
10 ปีก็คือขึ้นชั้นไหนอ่ะขึ้นประมาณแบบประถมสี่ประถมห้าใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ตอนนั้นลูกก็ สมมติว่าจะส่งลูกต่อมัธยมไปเรียนอะไรที่ดีๆก็สตางค์ตรงนี้มาใช้ได้
ครับ
อืม
จริงก็มันมีข้อเท็จจริงหลายๆเรื่องอย่างผู้ลงทุนเนี่ยก็อยากจะลงทุนก็ไม่ลงทุนก็พักเงินไว้ใน
ฮะ เออ
saving เยอะนะครับ
ค่ะ
เออ
แล้วพักเป็นปีๆก็มี
ฮะ
นะครับ
อ๋อ
ก็มันไม่เสี่ยงไง
ครับแต่ว่าในแต่ละช่วง
ที่ เอาไปลงทุนกองทุนนี่กลัวเสี่ยงอะเรื่องของเรื่อง
คือจริงๆการลงทุนใน
เออ
ฮะ
กองทุนอย่างที่เรียนก็คือมีผู้ลงทุนเขาดูให้
ครับ
อ๋อ
นะครับแล้วก็เรียนว่าโอกาสการลงทุนมันมีมากกว่าการพักเงิน
อื
ค่ะ
ในบัญชี
ม ครับ
saving หรือว่าการฝาก
คือตัวที่มันเสี่ยงน้อยๆก็มีเรื่อง
ประจำ
อืม
ของเรื่องอะที่เล่า
ใช่ครับนะครับ
ค่ะ
ให้ฟังเนี่ยนะครับ
ครับ
นะคะทีนี้ถ้านักลงทุนที่สนใจอยากจะไปขอคำปรึกษาจากทางบลจ.ธนชาตเนี่ยทำได้ยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ติดต่อที่บริษัทธนชาตครับ
ครับ
ค่ะ
021268399 กด0นะครับหรือที่ธนาคารธนชาตทุกๆสาขาครับ
ค่ะนะคะวันนี้รายการรู้ก่อนรวยกว่ารอบเย็นนะคะต้องขอขอบพระคุณบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนผู้สนับสนุนหลักของรายการนะคะพรุ่งนี้กลับมาพบกันได้ใหม่นะคะเพราะว่าเปิดตลาดแล้ว
ครับ อ่า
ครับ
นะคะก็ยังคงมาเกาะติดสถานการณ์ทางด้านการลงทุนพร้อมกับวางแผนกลยุทธ์การลงทุนกันด้วยนะคะสำหรับ
เออ แต่ว่าเออแต่ว่าเย็นวันนี้ไปสาดน้ำสาด
ค่ะ
จากนั้น
ลาก่อน
วันสุดท้ายแล้วนะคะก็สำหรับคุณผู้ชมนักลงทุนที่เดินทางมาต่างจังหวัดก็ระมัดระวังเรื่องของความปลอดภัยกันด้วยนะคะแล้วก็เที่ยวสงกรานต์ให้มีความสุขสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเรา3คนลาทุกท่านไปก่อนโชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนทุกท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ